สวัสดีครับ มาพบกับช่องวิศวะสายเทรดนะครับ ช่องที่นำความรู้ข่าวสารเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีมาฝากกัน วันนี้ผมจะมาแชร์มุมมองกราฟทางเทคนิคนะครับ เป็นการมองหาแนวรับโดยใช้ฟิโบนัชชีบวกกับ แนวรับแล้วก็แนวต้านตามมุมมองส่วนตัวของผมเองนะครับ ครับหลักๆวันนี้เหรียญก็จะมีตัว Bitcoin Ethereum เป็นหลักนะครับ แล้วก็จะมีตัว Altcoin Luna AVAX Matic Algorand Atom แล้วก็ Elon ครับ ก็มาเริ่มที่เหรียญแรกเลยนะครับสำหรับตัว Bitcoin ครับ สำหรับตัว Bitcoin วันนี้หลักๆผมจะมาแชร์ตัวBTC USDT แล้วก็ BTC Dominance นะครับ เพราะว่า ผมไปเจอลักษณะรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็วันนี้จะมาแชร์ ให้ดูครับ ก็ตัว BTC สังเกตว่า ผมจะตีเส้นแนวตั้งนะครับ ก็จะมีตัว ตอนเดือนพฤษภาเดือนกันยาแล้วก็เดือนธันวานะครับ ล่าสุด แล้วก็ตัว BTC Dominance นะครับ ตัว BTC Dominance ก็ผมก็จะตีเหมือนกันนะครับ ตอนเดือนพฤษภากันยาแล้วก็ ธันวานะครับ ก็สังเกตว่าช่วงวันที่ก็จะตรงกันครับ สังเกตว่า BTC Dominance นะครับ อยู่ในจุดที่ต่ำค่อนข้างต่ำนะครับ ก็ Dominate อยู่ประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้ก็ 41% ตรงส่วนนี้ผมที่จะสื่อก็คือว่าสังเกตว่าเมื่อราคามาอยู่ตรงนี้นะครับ ขอไปครับ เมื่อตัว BTC Dominance มาอยู่ตรงนี้นะครับ ตัว Altcoin เนี่ย จะ ทำ all time high ให้เห็นกันอยู่บ่อย แล้วก็หลังจากนั้นเมื่อตัว BTC นะครับ มีการ drop ลงนะครับ ราคาร่วงลงนะครับ สังเกตว่า เป็นการ ร่วงลงอย่างรุนแรงนะครับ ช่วงที่ผมตี ตอนเดือนกันยาแล้วก็ตอนเดือนธันวาล่าสุดนะครับ หลังจากนั้นตัว BTC Dominance ก็ อยู่ที่จุด ต่ำสุดนะครับ ถือว่าเป็นจุดที่ BTC ลงมา BTC Dominance เนี่ยลงมาต่ำสุดตรงนี้แล้วราคาของ ตัว BTC ก็ร่วงตามแล้วทำให้ Altcoin เนี่ยร่วงลงหนักนะครับ หมายความว่า จุด 3 จุดนี้ที่ผมจะสื่อสังเกตว่าเมื่อมันลงมาถึงจุดตรงนี้แล้วมันจะมีการ พุ่งขึ้นนะครับ ตัว BTC Dominance จะพุ่งขึ้นตั้งแต่ตอนเดือน พฤษภาเนี่ย หลังจากนั้นจะพุ่งขึ้น ตอนเดือนกันยาหลังจากนั้นจะพุ่งขึ้น และ ปัจจุบันเดือนธันวานะครับ ก็รอดูนะครับว่า มันจะลงมาตาม เส้นสีเขียวที่ผมวาดไว้หรือเปล่านะครับ ลงมา test ที่ แถว 40% นะครับ แล้วก็พุ่งขึ้นไปหรือเปล่า หมายความว่าเมื่อตัว BTC พุ่งขึ้นนะครับ ตัว BTC Dominance พุ่งขึ้นแล้วมีโอกาสที่จะทำให้ ตัว BTC เนี่ยจะ sideway down ลงมา sideway down ลงมา แล้วก็ sideway down ลงมา แต่ทั้งนี้ก็ไม่เสมอไปนะครับ ขึ้นอยู่กับ ปัจจัยอื่นๆที่เข้ามาณตอนนั้นด้วยนะครับ ก็ ภาพการมองตัว BTC ก็ของผมจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็ โอกาสที่ BTC จะไปตามเส้นสีเหลืองนะครับ ออกจากกรอบแนวต้านตรงนี้ แล้วก็พุ่งขึ้นหรือจะลงมาตามตัวเส้นสีเขียว sideway down ลงมาแล้วพุ่งขึ้นทีหลังก็แถวแถวปลายเดือนธันวาก็เรามารอลุ้นกันนะครับว่าตัว BTC จะ ทำการเบรกขึ้นได้หรือเปล่านะครับ ตัวต่อไปตัว Ethereum ครับ ตัว Ethereum ก็ในตอนนั้นผมบอกว่าตัว Ethereum จะลงมาในกรอบ สีเหลืองนะครับ ก็ทิ้งไส้ไว้ ค่อนข้างยาวเลยทีเดียว แล้วกลับมาอยู่ที่แถว 4,000 เหรียญนะครับ ก็หมายความว่าตัว Ethereum ก็ เป็นจุดก้ำกึ่งนะครับที่ราคานั้นจะลงมาอีกหรือเปล่านะครับ ที่กรอบสีเหลืองหรือจะจบแค่ 4,000 เหรียญแล้วพุ่งขึ้นก็ ตัว Ethereum ก็ลองพิจารณาการเข้าซื้อดูนะครับ ว่าราคานี้ เป็นจุดที่เหมาะสมในการเข้าซื้อไหม หรือพิจารณาความเสี่ยงในการ DCA เฉลี่ยเข้าเป็นการแบ่งไม้เข้าที่ราคานี้ แล้วก็รอที่ แถบสีเหลืองนะครับ หรือว่าจะ มั่นใจว่าตัว Ethereum เนี่ยจะขึ้นไปแน่นอนก็ซื้อที่ราคาตรงนี้ได้เลยนะครับ ครับ ตัวต่อไปตัว Luna นะครับ สำหรับตัว Luna ตอนนี้ผมก็ตีกรอบ Channel ตัว เส้นบนแล้วก็เส้นล่างนะครับ เป็นตัวรับแล้วก็เป็นตัวต้านอยู่ และแต่ตัว Luna ก็เบรกตัวต้านขึ้นไปไปทำจุดสูงสุดที่ 78 เหรียญนะครับ แล้วคราวนี้ผมมองว่าตัว Luna จะมีโอกาสลงมาอีกหรือเปล่านะครับ ภาพมุมมองตอนนี้ของผมยัง เป็นประมาณว่า ตัว Luna จะลงมาตรง แนวต้านตรงนี้นะครับ เพื่อทดสอบนะครับว่าแนวต้านตรงนี้ จะกลายเป็นแนวรับที่แข็งแรงหรือเปล่า แล้วทำการ sideway ค่อยๆขึ้นไป หรือ แนวต้านตรงนี้ยังไม่ค่อยแข็งแรงแล้ว มันจะ drop มาใต้เส้นแนวต้านแล้ว sideway แล้วหากมีปัจจัยอื่นเข้ามาที่ทำให้ราคาร่วงลงก็สามารถร่วงได้ถึง กรอบสีม่วงเลยนะครับ ก็กรอบสีม่วงก็เป็นการวัดเป้าฟิโบนัชชี 50-61.8% นะครับ ที่ผม วัดจากตัวตรงนี้ ฟิโบนัชชี retracement นะครับ แล้วก็จุดสูงสุดตรงนี้ แล้วก็ได้กรอบสีม่วงลงมา ก็ ลองพิจารณาการ เข้าซื้อหรือพิจารณา แบ่งขายลดความเสี่ยงกันดูนะครับ ตัวต่อไปครับ AVAX ครับ ตัว AVAX นะครับ ก็ ตัว AVAX ผมตีแนวรับตรงนี้นะครับ ขึ้นมา เพราะว่าเห็นราคามันจะมา แตะที่ตรงนี้แล้วตอนนี้ยังอยู่แถวๆ ตรงนี้อยู่ ก็ ตัวกรอบสีม่วงตอนนั้นก็ผมวัดผมก็ใช้ Fibonacci retracement นะครับ เป็น 50-61.8% จากตรงฐานตรงนี้แล้วก็จุดสูงสุดที่มันทำไว้นะครับ แล้วมุมมองของ AVAX เนี่ยผมมองว่ามันจะ sideway อยู่ในกรอบนะครับ ด้วยความที่ว่า มันไม่ได้ขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่ที่ตัว 78 นะครับ ตอนนี้มันขึ้นไป เฮ้ย ขออภัยครับ ตัว 141 นะครับ มันขึ้นไปแค่ 127 นะครับ แล้วก็ลงมา หมายความว่า มันมีโอกาสที่จะขึ้นไปนะครับ test ที่ แถวๆ 114 นะครับ แล้วก็ผมมองด้วยมุมมองส่วนตัวของผมเองนะครับ ว่ามันจะ มีโอกาสที่จะลงมาแล้วก็ sideway อยู่บริเวณใน channel นี้แล้ว เมื่อหลุดกรอบเส้นสีขาวเนี่ย โอกาสที่มันจะพุ่งขึ้น ไปทำจุดสูงสุดใหม่เนี่ยมีโอกาสมากกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองส่วนตัวของผมเองครับ ตัวต่อไปครับ Matic ครับ สำหรับตัว Matic นะครับ ตัวกรอบสีม่วงก็เป็น ฟิโบนัชชีที่ผมตีไว้นะครับ ผมขอลองวัดอีกครั้งนะครับ โอเคครับ 50 ถึง 61.8% ฟิโบนัชชีนะครับ ตัวกรอบสีม่วง ซึ่งผมมองว่าตอนที่ราคาไม่ได้ไปทำจุดสูงสุด ใหม่ที่แถว ไม่ได้ขึ้นไปเท่า 2.3 นะครับ ทำไปแค่ 2.1 กลายเป็นว่าผมมองว่า ตัว Matic เนี่ยจะมีโอกาส sideway เพื่อไปแตะ เส้นสีขาวตรงนี้นะครับ เป็นแนวต้านแล้ว ลงมาอาจจะลงมาถึงกรอบสีม่วงหรือลงมาไม่ถึงนะครับ ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เสมอครับ จุดที่มีโอกาสทำให้ Matic พุ่งไปได้มากที่สุด คือควรจะออกจากเส้นสีขาวตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นแนวต้าน ที่ผมมองด้วยส่วนตัวของผมเองอีกเช่นเดิมนะครับ คราวนี้ก็ลองพิจารณาความเสี่ยงกันดูนะครับ ตัว Algorand นะครับสำหรับตัว Algorand เนี่ยกรอบสีม่วงเช่นเดิมครับ เป็นแนวต้านที่สำคัญ แล้วก็เป็นกรอบ 50-61.8% ฟิโบนัชชีครับ ครับ Algorand ผมก็มองเหมือนก่อนหน้านี้หลายเหรียญเลยนะครับ ก็ผมตีเส้นสีขาวขึ้นมา จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็จุดตรงนี้อีก 1 จุดนะครับ เป็น 2 จุด แล้วก็ผมก็มองว่ามันจะ sideway อยู่ในเส้นสีขาวตรงนี้นะครับ ก็ลอง พิจารณาดูนะครับหากขึ้นไปตรงนี้แล้วราคาย่อลงมา ใครจะทำการเก็บของอีกรอบ หรือจะรอให้มันหลุดจาก เส้นสีขาวเพื่อสร้างโอกาสในการพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงได้มากกว่านะครับ ครับ ก็ตัว Algorand ผมก็มีประมาณนี้นะครับ ตัวต่อไปตัว Atom นะครับ สำหรับตัว Atom ก็กรอบสีม่วงอีกเช่นเดิมเคยนะครับ ตัว Atom ก็ผมก็ตีเส้นสีขาวขึ้นมาอีกเหมือนกัน แล้วก็ เป็นเส้นสัมผัส หมายความว่าตัว Atom ผมมองว่ามันจะขึ้นไป แถว 26 แล้วอาจจะลงมา แล้วก็ sideway อยู่ตรงนี้ แล้วโอกาสที่มันจะพุ่งขึ้นเนี่ย ต้องควรที่จะหลุดเส้นสีขาวนะครับ แต่ทั้งนี้มันก็ ที่กล่าวมาหลายๆเหรียญนะครับ ก็มีโอกาสที่จะพุ่งหลุดเส้นสีขาวออกไปก่อนที่ ผมจะ เขียนไว้นะครับ ก็อาจจะทะลุไปได้เลยนะครับ เป็นเส้นตรง แบบนี้นะครับ อาจจะทะลุไปแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็ทั้งนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า จุดเข้าของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตัวสุดท้าย EGLD นะครับ ตัว EGLD เนี่ยผมใช้เส้นสีขาวเป็นแนวรับอยู่นะครับ แล้วมันทะลุลงมา ตอนนี้ผมมองว่าเส้นสีขาวคือตัวแนวต้านสำคัญนะครับ แต่แนวรับก็ยังอยู่ในกรอบสีม่วงที่ ผมตีไว้อยู่นะครับ หมายความว่าตัว EGLD เนี่ยโอกาสมี 2 แบบก็คือ มันจะทะลุเส้นสีขาวขึ้นไปเพื่อ retest เป็นแนวรับแล้วค่อยๆ sideway up ขึ้นไป หรือ ขึ้นไปแล้วชนเส้นสีขาวแล้วร่วงกลับลงมาในกรอบสีม่วงอีกครั้งแล้ว sideway อีกเป็นเดือนแล้วก่อนที่มันจะพุ่งขึ้นไป ทั้งนี้ก็ลองพิจารณาความเสี่ยงดูนะครับว่า เราจะเข้าซื้อที่ตรงจุดไหนแล้ว ขายเพื่อลดความเสี่ยงที่ตรงจุดไหนหากราคาย่อต่ำลงมานะครับ ก็ที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับ สังเกตว่า เป็นการที่ผมตีตัวแนวรับแล้วก็ แนวต้านขึ้นมานะครับ โดย เมื่อตอน BTC ร่วงลงมาแล้วตัว Altcoin ร่วงลงหนักเนี่ยกลายเป็นว่า มุมมอง ในการขึ้นเนี่ยมันควรที่จะ sideway ก่อนนะครับ เพื่อสะสมกำลังแล้วพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็ ทั้งหมดนะครับเหรียญก็ผมก็มีประมาณนี้นะครับ ครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ สุดท้ายก็ขอฝากอีกเช่นเคยครับว่ามุมมองทั้งหมดนี้เป็นมุมมองความคิดเห็นส่วนตัวของ ผมเองครับ ไม่ใช่คำแนะนำทางการลงทุนครับ ผู้ลงทุนนะครับ ควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม และที่สำคัญครับ พื้นฐานของเหรียญนั้นๆนะครับ ยังคงเป็นสิ่งสำคัญในการพิจารณาในการเข้าซื้อนะครับ ขอบคุณครับ